วันนี้ก็ถือว่ามีความคึกคักนะครับพี่น้องนี่ครับ คนก็ มาเที่ยวเมืองไทย ในช่วงวันตรุษจีนเนาะ นี่ครับตรงหน้าก็เป็นไม้กอล์ฟนะครับทุกคนมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยในช่วงตรุษจีนครับ โอ้โหวันนี้ก็เยอะจริงๆวันนี้ นี่ครับด้านนี้เป็นไม้กอล์ฟครับ ด้านโถงขาเข้าเมืองไทยนี้ ตอนนี้ก็คับคั่งนะครับทุกคนนี่ครับ ด้านประตูหมายเลข4ก็หลายครับเลข5ก็หลายครับ ขอกราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดีนะครับ FC เดี๋ยววันนี้ก็จะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาชมมา อัปเดตการเดินทางเด้อของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เพิ่นจะมาเที่ยวเมืองไทยในช่วงตรุษจีนปี 2568 นี้ครับ โอ้โหวันนี้ก็ถือว่ามีความคึกคักนะครับนี่ครับ นี่เป็นบ่าวจีนครับนี่ครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆวันนี้ ก็เบื้องแล้วรอบช่วงบ่าย 2บ่าย 3นี้ก็มี คนทุกเชื้อชาติเนาะพี่น้องนี่ครับมีทั้งคนจีนครับหน้าตาตีๆมีทั้งคนจีนคนอินเดีย ยุโรปนะครับ โอ้โหวันนี้ก็ ถือว่าเต็มคาราเบลนะครับอยู่ที่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ เป็นสาวหมวยครับนี่ครับเป็นสาวหมวย ซินเจียยูอีซินนี่ฮอดชายครับ โอ้โห โอ้ นี่ครับ ป๊าดมาพี่น้องนี่ครับ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยก่อนวันตรุษจีนนะครับ โอ้โห ได้มาแล้วก็ต้องขอเก็บภาพบรรยากาศฝาก FC อย่างเต็มที่ครับซึ่งยอดณวันที่ 19 มกราคมเนาะก็ มียอดทั้งหมด 2,139,000 901 คนครับ แต่ณวันถ่ายคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่น้อยกว่า 3 ล้านนะครับ เพราะว่าก็มีคนมาเที่ยวเมืองไทยตกมื้อละ 110,000 คนนะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นนุ่มตีเป็นสาวมวยนะครับ นี่ครับมาตีกอล์ฟที่เมืองไทยรวมทั้งฝรั่งเนาะนี่ครับ โอ้โห รอบบ่าย 2บ่าย 3ก็คึกคักนะครับทุกคนฮอดพูนครับ โอ้โห ไม่อยากนึกภาพเลยนะพี่น้องว่าที่ไชน่าทาวน์จะเป็นอย่างไรนะครับ วันที่ 29 นะครับ รับรองว่าแตกอย่างแน่นอนครับคนก็จะหลั่งไหลไปหากินข้าวไปเที่ยวนะครับ อยู่ที่ไชน่าทาวน์ไปกราบไหว้ขอพรอยู่ที่วัดมังกรนะครับ รวมทั้งไปแถววัดโพวัดอรุณวัดพระแก้วนะครับ พี่น้องนี่ครับ โอ้โห เนาะ เต็มเต็มด้านทางเข้านะครับพี่น้องนี่ครับ3 ล้านอย่างแน่นอนครับ วันนี้เรามาลุ้นกันครับ ถ้ามาแบบนี้3 ล้านอย่างแน่นอน นี่ครับเบิ่งหน้าตาก็เป็นคนจีนเนาะ รอบบ่าย 2บ่าย 3นี้ก็เบิ่งแล้วส่วนมากก็เป็นโซนเอเชียนะครับ โอเคนะพี่น้องเดี๋ยวต่อไปจะขอพาพี่น้องขึ้นไปที่ชั้น 4ครับ ด้านพูนครับ ขึ้นไปชมภาพบรรยากาศอยู่ที่ชั้น 4เนาะว่าสิเป็นนเลอร์นะครับ จะพาขึ้นไปชม การตกแต่งธีมตรุษจีนครับ ซึ่งผมมารอบก่อนนั้นก็สวยงามครับ รอบนี้ก็เลยว่าสิพาขึ้นไปชมใหม่ครับ แต่ด้านโถงขาเข้าเมืองไทยด้านล่างนี้ไม่ขอเดินสวนเข้าไปนะครับ เกรงใจครับ คนหลายครับพี่น้องนี่ครับ ด้านเตยนี่ครับ ถ้าเข้าไปแล้วก็จะเป็นเสียดกับนักท่องเที่ยวนะครับ เรามาเดินชมภาพบรรยากาศกันดีกว่า FC บางคนก็ชอบแซวเนาะเพื่อนว่ามาถ่ายแต่มุมเดิมๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาไปชมมุมใหม่เนาะ นี่ครับขึ้นมาแล้วก็คึกคักครับ นี่ ตรงหน้านี้สวยสวยครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห นี่ครับ ด้านหน้านี้ก็ ตกแต่งตรุษจีนนะครับ นี่ โอ้โห มีโคมไฟครับ เป็นโทนสีแดงนะพี่น้องนี่ครับ งามเด้ครับ นี่สวยสวยเป็นโคมไฟแบบจีนกับมีป่าครับ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย <laughs> นี่ครับก็มี นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปครับ ก็ เป็นดอกไม้สีออกชมพูชมพูครับนี่ครับ Happy Chinese New Year 2025 เด้อปีมะเส็งเนาะปีงูครับ โอ้โห สวยๆครับ ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับพี่น้อง เมืองไทยก็เอาทุกอย่างเนาะ เมืองไทยก็จะเต็มทุกเทศกาลครับ ตามด้านข้างพุ่นก็เป็นยักษ์ครับ เป็นยักษ์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวรามเกียรติ์นะครับ FC บางคนก็เข้าใจว่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ แต่ความจริงก็เป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์เรื่องราวรามเกียรติ์นะครับ สุวรรณภูมิแอร์พอร์ตสวยๆโอ้โห นี่เป็นสาวมวยมาถ่ายรูปครับเป็นสาวจีนเนาะ ขึ้นมาชั้น 4ก็มีความคึกคักคนกระหลายเนาะรอบบ่าย 3นี่ครับพี่น้องนี่ครับยางเต็มครับหลังจากเพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยและเพิ่นก็เมื่อบ้านครับนี่ครับ ชั้น 4ก็เยอะครับชั้น 2ก็เยอะ วันนี้เรามาลุ้นกันเนาะว่า ถึง3 ล้านหรือเปล่า แต่ถ้าให้ทายถึงอย่างแน่นอนคงจะ3 ล้านต้นๆนะครับ ตอนนี้ไปไม่ได้คนหลายครับพี่น้องครับ
Nggak ada ini ya.
โอ้โหนี่ครับ เนาะมาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เดินทางกลับนะครับ หลังจากนำเงินมาให้คนไทยแล้วก็กลับบ้านนะครับ นี่ ด้านนี้เป็นพระครับพี่น้องนี่ครับสวยงามครับ ด้านนี้เป็นพระ ตรงหน้านี้ก็คือพระพุทธมหาวชิรบารมี ศรีสุวรรณภูมิครับ ด้านพ้นก็เป็นมองส้มเครื่องบินครับ ด้านพ้นครับ พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตนะครับแต่ตอนนี้ก็เบื้องคับแคบเนาะเพราะว่าคนหลายครับ คนมากกันหลายคนกลับกันหลายครับ สงสัยต้องสร้างใหม่นะครับสร้างเพิ่มเนาะนะครับแบบนี้คงจะรองรับไม่ไหวนะครับ ซึ่งปีนี้ก็ตั้งเป้าหมายไว้ที่40 ล้านคนครับ ถ้ามาแบบนี้คงจะรองรับไม่ไหวนะครับ กว้างขวางใหญ่โตแต่ก็ดูคับแคบนะครับเพราะว่าคนก็มาเที่ยวแต่เมืองไทยเนาะ ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก็ไม่ปลอดภัย เจ็บป่วยก็ต้องส่งมารักษาที่เมืองไทยนะครับ เพราะว่าเมืองไทยนี้มีครบทุกอย่างครับมีครบทุกมิติครับ การเดินทางก็ง่ายคุณหมอก็เก่ง อาหารก็อร่อย กินได้ทั้งคืนครับเมืองไทย ต่อไปจะขอพาทุกคนลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับไปที่ ชั้นแก๊ปครับชั้นแท็กซี่ครับ โอ้โห นำเงินมาให้เมืองไทยปีละหลายล้านล้านบาทครับตอนนี้เงินเข้าเมืองไทยแล้ว100,000 ล้านกว่าบาทแล้วนะครับณวันที่19นะครับณวันที่19มกราคมเนาะรายได้จากการท่องเที่ยวก็100,000 ล้านบาทนะครับ แต่โบนัสชอบมุมนี้จริงๆครับนี่ครับพี่น้อง น่ามาถ่ายรูปนะครับด้านขวามือนี่ครับนี่ครับสวยๆโอเคเนาะ ไปเจอกันที่ชั้นหนึ่งนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา คลิปนี้ก็ ถ่ายทำเพื่อ FC นะครับ อยากเห็นมุมใหม่นะครับ ด้านนี้เป็นทางลง ไปเจอกันที่ชั้นหนึ่งนะครับ วันนี้คือวันที่ 28 นะครับ FC บางคนก็ชอบถามเนาะว่าวันนี้คือวันที่อะไรเป็นคลิปใหม่หรือว่าคลิปเก่านะครับ แต่ถ้าเป็น FC พันธุ์แท้ ถ้ามาถ่ายตรงนี้ก็จะรู้ว่าเป็นคลิปวันที่อะไรนะครับ ส่วนมากก็จะ ถ่ายทำแล้วก็ ลงคลิปปั๊บนะครับ เลทจากการถ่ายทำก็น่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมงครับ ลงมาแล้วครับอันนี้เป็นชั้นหนึ่งเป็นชั้นแท็กซี่นะครับ แต่ลงมาแล้วคนก็ไม่เยอะครับเพราะว่าช่วงนี้ ให้ใช้รถไฟฟ้าฟรีเนาะ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็จะลงไปที่ชั้น B ครับ ด้านแก๊ปก็ไม่ค่อยมีคนนะครับ ด้านแท็กซี่ก็ ไม่ค่อยมีครับ นี่ครับ เป็นประตูซี่ ช่างรู้ของฟรีนะพี่น้องนี่ครับ นี่ครับฟรี7 วันครับตอนนี้ด้านแก๊ปนี้ไม่มีคนเลยครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดจริงๆนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ชอบของฟรีเนาะ <laughs> โอ้โห นี่ครับพี่น้องแต่บางคนไม่รู้ว่ามีของฟรีเนาะก็จะมาที่แก๊ปครับแต่ถ้าคนรู้ก็จะลงไปที่ชั้น B นะครับ ไปที่ Airport Rail Link นะครับ ด้านนี้ก็เป็น แท็กซี่ไฟฟ้าครับ แท็กซี่ไฟฟ้าด้านนี้ โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี้ ช่างรู้จริงๆนะว่ามีของฟรี7 วันเนาะ <laughs> สงสัย ส่งข่าวบอกกันนะครับ นี่ครับ บางคนก็อ้อมมาครับ บางคนไม่รู้เนาะนี่ครับเป็นสาวฝรั่ง เป็นนุ่มตีครับ แบะเปมาเที่ยวเมืองไทยครับพี่น้องครับ สงสัยกรุ๊ปนี้ไม่รู้ว่ามีของฟรีครับ <laughs> ด้านพุ้นก็เป็นรถทัวร์รถทัวร์ก็กำลังเข้ามาครับ เดินตรงไปที่แก๊ปเนาะ ครับ ช่วงบ่ายครับช่วงบ่าย 3 กว่าๆครับ นี่ครับออกมาที่ประตู 4น่าจะไม่รู้ว่ามีของฟรี ประตู 4นะครับ แต่วันนี้ ด้านแก๊ปนี้ถือว่าน้อยนะครับทุกคนนะครับ ก็ถือว่าน้อยเนาะวันนี้ที่แก๊ปนะครับเพราะว่า พากันลงไปที่ชั้น B ไปใช้ของฟรีครับ <laughs> โอเคนะพี่น้องต่อไปจะขอพาพี่น้องลงไปที่ชั้น B นะครับชั้น Airport Rail Link นะครับ เราก็ชอบของฟรี <laughs> บ่าวนัดก็ชอบของฟรีนะครับ <laughs> มาถ่ายขาเข้าก็ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายตรงไหนนะพี่น้องก็ต้องไปที่ประตู 3 ประตู 4 ชั้น 2 นะครับแล้วก็ไปที่ ชั้น 3 ประตู 3 นะครับ ถ่ายภาพมุมสูงนะครับ แต่ถ้าขาออกก็คือชั้น 4 นะครับ นี่ครับพี่น้องนี่ครับ เพิ่นกับผ้ากันลงไปที่ Airport Rail Link ครับนี่ครับ โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินี้ช่างรู้ของฟรีครับ <laughs> ไม่พากันไปที่แก๊ปเลยครับวันนี้ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ดานพุนก็เข้ามาครับ ไม่ยอมขึ้นไปที่ชั้น 1ไม่ยอมพากันไปที่แก๊ปเนาะ <laughs> ก็ลั่งไหลลงมาที่ ชั้น B มารับเหรียญโทเค็น โอ้โห โอเคนะพี่น้องต่อไปต้องขอตัวรับเหรียญโทเค็นแล้วก็จะขอพาพี่น้องลงไปชมอยู่ที่ หน้า Airport Rail Link นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับขอตัวแป๊บนะครับ นี่พี่น้อง ลงมาแล้วคนก็เต็มครับ นี่คือ Airport Rail Link นะครับโอ้โหแต่ด้านแก๊ปไม่มีคนเลยครับนี่ครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ลงมาที่แอร์พอร์ตเรลลิงก์ใช้ฟรีเนาะ ใช้ฟรีคนก็ ต้องมาเฝ้าไซต์นะครับ เพราะว่าใช้ฟรี 7 วันครับ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ต้องขอขอบเจอเด้อที่เข้ามาฮับชมครับ ถ้าผู้เลอชอบเจอชอบใจก็ต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ ต่อไปต้องขอตัวนะครับ ขอตัวเข้าไปที่กรุงเทพมหานครนะครับ ซินเจียยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้นะครับ บ๊ายบาย